ปรากฏชัดเจนใช้สิทธิ์
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะในวันนี้เราจะมา
ในการทำกฎหมายอย่างเต็มที่ และเรื่องนี้จะทำอย่างรวดเร็วด้วย
ไม่รู้ ไม่ใช่ ซึ่งผมบอก
ผม
Minecraft ที่ผมเล่นอยู่ก็คือ Minecraft A I O U ใช่แล้ว
ทุกส่วน ทุกเรื่อง
มีใครก็ไม่รู้น่ะ
คิดว่ามันเป็นความเกิดก็ไม่
อ๋อผู้เล่นสี่ห้าหก
ยังไงก็ต้อง
นี่อ่ะสี่ห้าหกมันไม่ดูเหมือนเลย
เอาเรื่อง เรื่อง
แล้วซึ่งมันก็มีธีมคริสต์มาสด้วยเนาะ
ส่ง ก็ต้องดำเนินงานไปตาม เขียนชื่อไว้
นี่ก็แบบ
จุดจ้องไปด้วย
แบบเป็นธีมคริสต์มาส
ไม่ใช่ทิ้งไว้
มาสอีกอันหนึ่งนะ แล้วแถมมันก็ยังมี นี่ด้วยนี่ L A E I O U แบบเยอะมาก
ใน เรื่องนี้ผม ว่าต้องใช้ความเป็นวิทยาศาสตร์
นี่ไง
แล้วก็ใช้ความละเอียดรอบคอบ
นี่เนาะ
ไม่ใช่เป็นเรื่อง
แถมมีดรีมด้วย
ยาว
ดรีม
เข้า สรุป
ดรีมสติ๊กสิบสามเฮ้ยเดี๋ยว
ต้องสรุปได้ชัดเจนก็สามารถที่เอาผิดได้
แปลก
ขณะที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่องก็ยืนยันว่าทาง ดี เอสไอก็รับคดีของสตง
ๆนี่ แยังมีตัวอันนี้ด้วยนะทุกคน
ตึกถล่มนี้เป็นคดีพิเศษแล้วเพราะเข้าข่ายความผิดท้ายพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษในความผิดแรกที่ตรวจสอบพบก็คือบริษัทดังกล่าวมีธุรกิจเก่าเรื่องของนอมินี
นี่เนาะ เรียกว่าเป็นเอ่อบอสของเกมนั่นเอง แล้วส่วนนี้ก็คือผู้ที่ซื้อเกมใช่ไหมทุกคน
และมีมูลค่าความเสียหายมากกว่าหนึ่งร้อยล้าน จึงเข้าข่ายในการทำคดีของ ดี เอส ไอ หลังจากนี้จะขยายผลไปถึงสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพมาตรฐานของมอกรวมถึงประเด็นเรื่องการฮั้วประมูลด้วย
แล้วส่วนไม่รู้ว่าตัวนี้ตัวอะไรผมไม่รู้
นอกจากนี้จะตรวจสอบย้อนหลังไปถึงโครงการอีกสิบโครงการที่ได้รับการประมูลจากทางภาครัฐรวมไปถึงรายละเอียดเรื่องวิศวกรที่เป็นชาวต่างชาติที่ใช้วีซ่านักศึกษาเข้ามาทำงานจะเชิญหน่วยงานนอกเช่นกรมสรรพากรกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมาร่วมเป็นคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วย ทางพันตำรวจเอกทวียังยืนยันด้วยว่าจะทำคดีนี้ให้โปร่งใสที่สุดและไม่กังวลแม้บริษัทที่จะต้องเข้าไปตรวจสอบเป็นบริษัทวิสาหกิจของประเทศจีนก็ตาม
รับเป็นคดีพิเศษ รับเป็นคดีพิเศษมันเป็นความผิดท้ายพระราชบัญญัติ ความผิดอื่นเขาก็บอกว่าพอมีมูลแต่ว่าพอรับเงินอย่างนี้ก็จะออกเสียเข้าไปอย่างเช่น เราก็ดูว่าบริษัทเนี้ย มาจอยเวนเจอร์กับใครบ้างได้งานที่ไหนบ้าง แล้วก็จะตรวจสอบไปทั้งหมดทั้งสื่อข่ายเนี่ยอยากจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกจึงได้เข้าส่งสอบสวนแต่ว่าก็ขอสอบสวนบนหลักนิติธรรมคือต้องยึดตามกฎหมาย
นี่ใส่ไม่รู้ไหนออก
เราจะทราบบอกว่าไอ้บริษัท ดังกล่าวเนี่ย เป็นบริษัทที่ใหญ่ระดับต้นๆของโลกนะ ดังนั้นจึงต้องทำอย่างตรงไปตรงมาและก็รอบคอบ
ครับ ส่วนกรณีของสตงเองนะครับก็ยังคงมีประเด็นดราม่านะครับของทางผู้ว่าสตงครับที่มีการส่งจดหมายเวียนไท ในครับหลังเกิดเหตุตึกถล่มซึ่งเนื้อหาบางส่วน มีการตัดพ้อนะเหมือนกับที่ได้รับความเป็นธรรมจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบนะฮะ เนี่ยครับในจดหมายครับของทางผู้ว่าสตงที่ถูกแชร์ออกมาครับ
ก็ผมก็ทำเออโปสเตอร์นะ
ขึ้นต้นก็ระบุนะครับ
ใหม่
สูดลมหายใจลึกๆกุมมือให้แน่นและก้าวไปพร้อมๆกันนั่นไง
ใส่ชุดเกราะโซ่
นะครับคุณผู้ชม โดยเนื้อหาท่านผู้ชมครับได้ระบุบอกว่า
อุ้ยทำไมชุดเกราะโซ่มันคล้ายๆนั้นเลยอะ
เหตุการณ์นี้ นอกจากให้ความฝันของเราในการมีบ้านหลังใหม่ที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานพังลงต่อหน้าต่อตาแล้วยังส่งผลถึงความน่าเชื่อถือศักดิ์ศรีและกิตติภูมิที่ร่วมกันสั่งสมกันมา
หมวกของสควิดเกมเลยอะ ชุดเกราะโซ่ให้ผลเลยปะ
แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
จะได้รู้ว่าแบบจะกลายเป็นผู้คุมไหมอ่ะ
หลายคน อยากให้มันเป็นเพียงแค่ฝันร้ายแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วและเราไม่สามารถย้อนเวลาไปแก้ไขอะไรได้
อุ้ยผู้ชุดผู้คุมจริงอะ
สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อก้าวข้ามช่วงเวลาที่หนักหน่วงและเลวร้ายนี้ไปด้วยกัน และบางช่วงของจดหมายยังมีการร่ายถึงความรู้สึกระบุว่าจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม เราจะอดทนอดกลั้นหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและตอบโต้กับผู้มีความเห็นในเชิงลบ คิดซะว่าเป็นเรื่องปกติของหน่วยงานสาธารณะอย่างเรา ด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสิ่งที่เรายึดถือจนกลายเป็น ดี เอ็น เอ ของคนตรวจเงินแผ่นดินอย่างไม่สามารถปฏิเสธได้ หลังจากนั้นมีการทิ้งท้ายครับบอกว่าเราจะร่วมกันดูแลบ้านหลังเดิมของพวกเราให้คงเป็นบ้านที่อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขเราจะไม่ละทิ้งความฝันในการสร้างบ้านหลังใหม่เพื่ออนาคต และวันนี้ สูดลมหายใจลึกๆกุมมือให้แน่นก้าวไปพร้อมๆกัน ผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ยับ
ค่ะทันทีที่มีการเผยแพร่ออกมาแม้ว่าจะเป็นเอกสารภายในที่ทางท่านผู้ว่าสตง
ก็แค่นี้นะทุกคนบ๊ายบาย
ทางที่สื่อสารกับคนภายในองค์กรแต่พอคนนอกได้เห็นก็ วิพากษ์